การจุดไอ้ตูมของภาคใต้ เป็นประเพณีหรือไม่ อีกสักครู่กลับมาติดตามรับชมกันครับ ในเทปนี้บันทึกเทปวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวของเทปรายการที่ออกอากาศทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ท่านใดที่เจอทางช่องของ TikTok นะครับ ก็ไปติดตามที่ช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันได้เลยครับ รวมไปถึงท่านใดที่เจอทางคลิปเรียวของ Facebook นะครับก็สามารถที่จะไปติดตามทางช่องของ YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันได้เลยเช่นกันนะครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องของเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมในเขตพื้นที่ของจังหวัดสตูลโดยเฉพาะอำเภอควนกาหลงนะครับ ผ่านไปผ่านมาในเขตพื้นที่ของอำเภอควนกาหลงแวะทานข้าวสักจานหนึ่งนะครับ ที่ร้านอาหารตามสั่งอยู่หน้าอำเภอควนกาหลงเก่าครับนะครับหรืออยู่ติดกับสามแยกทางเข้าวัดวังผาสามัคคีนะครับ หรืออยู่เยื้องๆกับสารา ริมทางของทางหลวงนะครับ อยู่ที่อำเภอควนกาหลงหน้าอำเภอควนกาหลงเก่าครับ ซึ่งอำเภอควนกาหลงเก่าเนี่ยนะครับอยู่ติดกับสภ.ควนกาหลงครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งไม่ใช่ร้านข้าวแกงนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ร้านไม่ใช่ร้านข้าวแกงนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งครับ อยู่ตรงข้ามอำเภอควนกาหลงเก่าครับ ถ้าท่านไปที่อำเภอควนกาหลงนะครับ แล้วถามเขาว่าอำเภอควนกาหลงเก่าอยู่ตรงไหน แล้วเขาก็จะบอกให้กับท่าน ละเอียดยิบเลยครับนะครับ อยู่ตรงกันข้ามกับอำเภอควนกาหลงเก่าครับ กับร้านอาหารตามสั่งแวะใช้บริการกันได้นะครับ จะซื้อเป็นอาอาหารตามสั่งนะครับ แบบจานเดียว หรือจะเป็นในส่วนของอ่ากับข้าว หรือจะเป็นการซื้อใส่กล่องนะครับ ก็สามารถที่จะใช้บริการกันได้เลยเช่นกันนะครับ แม่ค้าใจดีนะครับ พี่สาวใจดีครับ ดูแลคุณผู้ชมกันนะครับ ไปแวะใช้บริการกันได้ครับ อาหารสักจานหนึ่งในมื้อเที่ยงนะครับ หรือมื้ออื่นๆนะครับ ก็พร้อมจะดูแลทุกๆท่านในเรื่องของอาหารตามสั่งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในประเด็นนะครับที่เปิดไปว่าไอ้ตูมนะครับ ที่จุดกันตามงานศพของภาคใต้เนี่ยมันเป็นประเพณีหรือไม่นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของคำว่าไอ้ตูมกันก่อนนะครับ ถ้าเราดูในรายละเอียดของคำว่าไอ้ตูมเนี่ยโทรศัพท์ดังนะครับกิ๊กแควกกิ๊กแควกอยู่ นะครับ ถ้าเราดูคำว่าไอ้ตูมเนี่ยถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเรียกว่าไอ้ตูม ภาคกลางก็จะเรียกว่าไอ้ตูมนะครับ หรือถ้าเป็นทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าสโป๊ก ภาคเหนือจะเรียกว่าสโป๊กนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดแพร่นะครับ แป้แป้นะครับ อ่าสโป๊กนะครับ ภาคเหนือจะเรียกว่าสโป๊ก แต่ถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยจะเรียกว่าบั้งแก๊ส นะครับ บั้งแก๊ส บั้งก็คือแบบลักษณะแบบคล้ายๆกับบั้งไฟนะครับ นั่นคือเรื่องของ คำเรียกนะครับในแต่ละภาคนะครับภาคกลางก็จะเรียกว่าไอ้ตูมเหมือนกันครับ นะครับภาคเหนือจะเรียกว่าสโป๊กแล้วก็สโป๊กนะครับสโป๊กนะครับสโป๊กสระโอปอปลาปอปลาแล้วก็ไม้โทกอไก่สโป๊กครับ ส่วนภาคอีสานเรียกว่าบั้งแก๊สนะครับบั้งแก๊สแก๊สก็คือแก๊ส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 หุงต้มนี่แหละครับ คำว่าแก๊สนะครับแก๊สนะครับบั้งแก๊สคือภาคอีสานนะครับถ้าดูจากพื้นศัพท์เดิมๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการละเล่นนะครับ เป็นการละเล่นครับเริ่มมาจากการละเล่นนะครับโดยการเอาวัสดุธรรมชาติเนี่ยมาเปลี่ยนสถานะให้เป็นแก๊สให้เป็นไอแล้วมีการจุดระเบิดขึ้นมาดังตุ้ม นะครับ หรือที่เราเรียกกันภาคใต้ว่าไอ้ตูมนะครับไว้หลังจากนั้นเราก็นำมาใช้ในการจุดในงานศพตอนค่ำๆนะครับหรือหัวรุ่งๆก็แล้วแต่ครับ เพื่อเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่าครับเขาบอกว่านะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเพื่อ อ่า จุดส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่อีกภพภูมิหนึ่งที่ดีขึ้นนะครับนี่คือความเชื่อที่เราสืบทอดกันมานะครับจึงกลายมาเป็นแบบประเพณีครับ จากการละเล่นนะครับกลายมาเป็นประเพณีครับจุดไอ้ตูมในงานศพนะครับกลายมาเป็นประเพณีนะครับ เราสืบทอดกันมาถามว่าประเพณีมีอะไรบ้างครับอย่างเช่นประเพณีวันสงกรานต์ประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบอันนี้ของภาคใต้แหละครับสงกรานต์นี่คือทั่วประเทศครับหรือประเพณีการไหลเรือไฟของทางภาคอีสานนะครับ หรือประเพณีการลอยโคมยี่เป็งของทางภาคเหนือ นะครับ ภาคใต้ก็การอะไรอีกอะชักพระนะครับลากพระนี่คือประเพณีครับ จากการละเล่นของไอ้ตูมทำให้เกิดเสียงดังปุ้มปุ้มปุ้มขึ้นมานำมาสู่ประเพณีของงานศพจุดไอ้ตูมในงานศพนะครับ แล้วในงานศพเนี่ย จริงๆแล้วก็จะมีการละเล่นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายครับทั้งมหรสพที่แบบเต็มวงและไม่เต็มวงนะครับอย่างเช่นแบบมหรสพที่เต็มวงมีอะไรบ้างหนึ่งวงไฮโลวงป๊อกเด้งวงก้าวเกวงดัมมี่วงพอ นะครับไม่ใช่แหละครับไม่ใช่แหละครับไม่ใช่แหละครับผิดแล้วครับผิดแล้วครับนะครับการละเล่นที่เป็นวงนะครับอย่างเช่นอาอาจจะมีการรับคณะมโนรามานะครับถ้าผู้ตายมีเชื้อสายของมโนราก็จะรับคณะมโนรามารำในงานศพนะครับหรือถ้าผู้ตายมีเชื้อสายของหนังตะลุงจะรับหนังตะลุงมาในงานศพนะครับเพื่อเล่นในงานศพหนึ่งคืนนะครับคือคืนคืนที่เขามีจัดงานเลี้ยงนะครับแล้วก็รุ่งเช้าเขาจะเผาศพนะครับหรือจะฌาปนกิจศพในรุ่งเช้านะครับเพราะฉะนั้นคืนคืนก่อนที่จะฌาปนกิจศพนะครับเขาจะมีการละเล่นขึ้นมานะครับหรืออาจจะเป็นมีในส่วนของการละเล่นอื่นๆนะครับแล้วแต่พื้นที่ของแต่ละภูมิภาคนะครับ ถามว่า อ่าเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าทำทำให้กับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้ายครับ นะครับให้ผู้ตายได้รับชมครับ ให้ผู้ตายได้รับชมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับทำเพื่อตอบแทนพระคุณของผู้ตายหรืออะไรแบบนี้นะครับนะครับ นั่นคือที่เราสืบทอดกันมาเป็นประเพณีนะครับ นะครับ โดยเฉพาะทางภาคใต้เราเนี่ยนะครับก็ถ้าเกิดว่าผู้ตาย มีเชื้อสายทางมโนรานะครับก็จะนำมโนราหนึ่งคณะมารำนะครับหรือถ้าลูกหลาน นะครับ ได้รำมโนราด้วยนะครับก็จะรำมโนราในคืนนั้นนะครับ เพื่อรำให้กับผู้ตายนะครับ นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของหนังตะลุงนะครับ หรือ อาอาจจะมีลูกหลานบวชหน้าไฟนะครับแล้วแต่ใน ทางคณะเจ้าภาพนะครับแล้วแต่เลยครับ นะครับนี่คือประเพณีที่เราสืบทอดกันมานะครับตั้งแต่โบราณกาลจนกระทั่งถึงณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนการละเล่นอื่นๆนะครับการละเล่นอื่นๆเหมือนที่บอกไปว่าอะไรนะวงไฮโลนะครับอันนี้มากันเต็มวงเลยครับ นะครับวงไฮโลวงป๊อกเด้งวงก้าวเกวงนามี่นะครับถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมออกคำสั่งเลยครับว่างานศพอนุญาตให้เล่นการละเล่นแบบนี้ได้เลยครับ เพราะถ้างานศพไหนไม่มีการละเล่นแบบนี้นะครับจะทำให้งานศพนั้นเงียบเหงาเลยครับมีแต่เจ้างานเจ้าภาพนั่งอยู่แต่สวนแหละครับ เงียบเลยครับ ผมจะถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมสั่งเลยครับออกคำสั่งเลยครับทั่วประเทศทั่วโรงพักเลยครับให้งานศพมีการละเล่น ไฮโลได้ครับก้าวเกได้พอกเด้งครับอาจนู่นนี่นั่นครับเล่นกันละเล่นได้หมดเลยครับบอกแบบเต็มวงกันเลยครับ จะได้คลึกครื้นไงครับ นะครับ แล้วเก็บเบี้ยเที่ยวนี่ เก็บเบี้ยเที่ยวกันทีนี้ ขนาดไม่มีขนาดไม่มีคำสั่งออกมาแบบนี้ก็ยังมีเก็บเบี้ยเที่ยวเลยครับ ยังมีให้เล่นกันอยู่ครับแล้วเก็บเบี้ยเที่ยวกันอยู่ครับ ถ้าจ่ายเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงก็วิ่งไล่จับกันเลยครับอย่าให้พูดว่าแถวไหนบ้างครับมีกันอยู่ครับทั่วประเทศครับ จ่ายเงินไม่ถึงวิ่งไล่จับเลยครับ คนเล่นกันเยอะในงานครับการละเล่น <laughs> แบบเต็มวงเล่นกันครบเต็มวงล้นวงเลยครับคนเยอะ ได้เงินน้อยไง ได้เบี้ยเที่ยวน้อยไง ไล่จับเลยครับ นี่ครับเป็นกันแบบนี้ครับ ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับผมออกคำสั่งเลยครับ ให้มีการละเล่นเหล่านี้เลยครับในงานศพครับจะได้ไม่เงียบเหงาครับและเก็บเบี้ยเที่ยวกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปครับหรือเก็บเบี้ยเที่ยวกินกี่บาทก็แล้วแต่ครับอันนี้คันจมูกครับคันจมูกกูไม่ได้ร้องไอสัตว์ อันนี้คันจมูกนะครับเอาพูดไอสัตว์ไปแล้วไม่รู้ว่า TikTok หรือไม่รู้ว่า YouTube โดนติดเหลืองไหมนะครับ นะครับ จริงๆ ถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมสั่งออกคำสั่งเลยครับ ให้งานศพมีการละเล่นเหล่านี้ได้ครับไฮโลป๊อกเด้งก้าวเกปอชุนชุนชุนปอกันนุกเลยทีนี้นะครับ อืมดึงแล้วครับทีนี้ครับขนจมูกยาวนิดนึง ก็เราแบบเร็วๆครับ สดๆไม่ตัดต่อครับ นะครับ เพราะฉะนั้นในเทปนี้ก็คือว่าการจุดไอ้ตูมของภาคใต้ในงานศพนั้นมันเป็นประเพณีครับ แต่เริ่มต้นมาจากการละเล่นก่อนครับ แล้วถึงกลายมาเป็นประเพณีที่เราสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลและเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ